สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตของราคา Dogecoin นะครับผมแล้วก็ กราฟของ Dogecoin นะผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆ แนวรับของราคา Dogecoin นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันนะครับมาดูด้วยกันนะครับผมว่าแนวรับที่สำคัญอยู่ตรงไหนนะครับเพื่อนๆก็สำหรับผมนะครับก็เป็นแนวนี้นะครับเพื่อนๆแนวเส้นนี้นะครับเส้นนี้นะครับนี่คือแนวรับที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพื่อนๆอาจจะลงมาจิ้มแล้วก็อาจจะยกขึ้นกลับไปก็ได้นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไอ้ไอ้ใส่เส้นให้มันชัดๆหน่อยนะครับเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับโซนนี้นะครับเพื่อนๆเส้นนี้เลยนะครับเพื่อนเส้นตรงนี้เลยนะครับเส้นตรงนี้เลยนะครับ อาจจะลงมาแล้วก็จิ้ม ยกกลับนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าหลุดนะครับก็ต้องมาเล่นอยู่ประมาณแถวตรงนี้นะครับแนวนี้นะครับแนวห้าบาทกว่านะครับหน้าบาทยี่สิบนะครับเพื่อนๆโซนนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองลองลองดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดก็บิตคอยก็ลงนะครับทุกตัวก็ลงนะครับแต่ Dogecoin ก็ลงเช่นกันนะครับเพื่อนๆหลุดแนวรับแล้วนะครับ โซนนี้นะครับผม โซนนี้นะครับแนวรับที่สำคัญก็จะอยู่ประมาณโซนบริเวณตรงนี้นะครับผมแปดบาทกว่าๆเก้าบาทนะครับเพื่อนๆอยู่แนวนี้นะครับ นี่เป็นแนวรับส่วนตัวนะครับไม่ใช่เป็นแนวรับจากการวิจารณ์หรือว่าของใครนะครับผมนี่คือแนวรับของผมนะครับอยู่ประมาณโซนนี้นะครับเส้นนี้เลยนะครับเพื่อนๆแนวนี้นะผมนะแปดบาทนะครับแปดบาทเก้านะแปดบาทแปดนะครับประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆลองลองลองดูแล้วกันเนาะเพราะว่าอ่า Dogecoin มันก็ลงนะครับทุกตัวก็ลงนะครับแต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยจะลงได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่ามันเป็นอ่าจะเป็น panic sell หรือว่า เกิดความกลัวมากขึ้นนะครับก็ไม่กล้าถือแล้วอาจจะต้องขายตามกำไรคนที่ถือดอยสูงยี่สิบบาทสิบห้าบาทก็อาจจะ cut ทิ้งนะครับมารอรับใหม่แต่รับใหม่ตรงนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะลงมาเท่าไหร่นะครับผมก็เป็นการคาดเดาของตัวเองของแต่ละคนนะครับเพื่อนก็นะครับหวังว่าคงไม่หลุดแนวนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูกราฟของ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆเก้าบาทเก้าสิบเจ็ดนะครับเพื่อนๆเก้าบาทเก้าสิบเจ็ดนะครับก็แนวนี้นะครับนี่คือที่ผมตีเส้นลาย trend line ไว้นะครับว่าอย่าให้ลงต่ำนะครับผมเพราะว่าถ้าลงต่ำเนี่ยก็ก็ลงได้อีกเยอะเลยนะครับผมนะครับพยายามรับไม่ได้อยู่สักแปดบาทปลายๆนะครับแล้วก็ดึงกลับไปเก้าบาทสิบบาทก็ถือว่าโมเมนตัมหรือแนวโน้มยังอยู่ในขาขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าอ่าครับ ครับ time frame เล็กๆเนี่ยก็คือมันลงแล้วนะครับเพื่อนๆลงแล้วแต่ time frame ใหญ่ week หรือเดือนเนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแต่ ที่สำคัญนะครับก็ต้องตัดสินใจแล้วก็วิเคราะห์หรืออ่าลงทุนดีๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเหรียญทุกเหรียญนะครับมันพื้นฐานต่างกันนะครับผมเหรียญที่มีพื้นฐานดีนะครับเมื่อตลาดกลับมามันก็จะกลับมานะครับส่วนเหรียญที่ไม่มีพื้นฐานเมื่อตลาดกลับมามันอาจจะไม่กลับมาด้วยก็ได้นะครับเพื่อนดังนั้นแล้ว Dogecoin นะครับก็อยู่อันดับหกของโลกนะครับอยู่อันดับหกของโลกนะครับที่มี Market Cap อันดับอันดับใหญ่ของโลกนะครับนั่นหมายถึงบอกถึงความต้องการซื้อและต้องการขายนะครับผมแล้ว เคยขึ้นขยับมาเป็นอันดับสี่ของโลกด้วยนะครับผมก็นะครับตอนนี้ก็ได้ อยู่ประคองอยู่ที่อันดับหกของโลกนะครับเพื่อนๆนะครับนี่คือเหรียญ Dogecoin นะครับก็แนวนี้นะครับแนวแนวแนวลักษณะของตอนนี้นะครับลงมาที่ราคาเก้าบาทเก้าสิบเจ็ดนะครับเพื่อนๆแนวนี้นะครับที่เคยทำจุด low สุดก็ก่อนหน้านี้ก็ห้าบาทนะครับแล้วก็ไต่ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ลงมาทำจุดตรงนี้นะครับแปดบาทสามสิบนะครับแล้วยกขึ้นไปตรงนี้ตรงนี้นะครับขึ้นไปแล้วก็ลงมาแล้วก็ลงมาล่าสุดนะตรงนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับหวังว่าราคา Dogecoin คงจะไม่ลงต่ำไปกว่านี้นะครับผมและก็หวังว่าให้ บิตคอยน์ rebound ขึ้นกลับมานะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาบิตคอยน์ของตลาดโลกนะครับพยายามรักษาฐาน สามหมื่น ดอลลาร์ สามหมื่นหนึ่งพัน สามหมื่นห้าพัน นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ตัดสินใจดีๆนะครับยังไงก็ลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมไม่ใช่นักวิเคราะห์นะครับเป็นเพียงแค่ทำคลิปมาให้เห็นถึงทิศทางว่าถ้าเป็นแบบนี้มันจะลงมาแบบนี้นะครับหรือไม่ก็ขึ้นนี่เป็นการมโนล้วนๆนะครับเพื่อนๆ นะครับก็ ให้เป็นอยู่แบบนี้นะครับหวังว่ามันจะขึ้นไปนะครับผมเพื่อนๆอาจจะได้หลุดดอยนะครับก็วางไม้ในการซื้อดีๆหากติดดอยถ้าเกิดเราลงทุนเราก็อาจจะซื้อเพิ่มตั๋วจรวตั๋วเฉลี่ยต้นทุนนะครับผมโทษครับตั๋วเฉลี่ยต้นทุนนะครับมันจะทำให้ต้นทุนเราเราลงมานะครับในวันที่ Dogecoin ขึ้นเยอะใช้เงินเท่าเดิมได้หน่วยน้อยลงแต่ในวันที่ Dogecoin ลงหนักใช้เงินเท่าเดิมแต่เราจะได้หน่วยมากขึ้นนะครับมันจะช่วยถัวเฉลี่ยได้ถ้าเกิดขึ้นไปถึงต้นทุนเดิมก่อนหน้านี้ที่เราเคยขาดทุนเราจะพลิกไปเป็นกำไรแต่ถ้าเกิดลงหนักเข้าไปอีกเราก็ยิ่งถ้ายิ่งขาดทุนนะครับผมนะครับผมก็ต้องบริหารเงินดีๆนะครับ เอ็ม เอ็ม หรือ Money Management นะครับเพื่อนๆอ่านะครับก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับผมตอนนี้นะครับ Dogecoin ก็ ก็ย่อลงมานะครับปรับฐานนะครับผมอยู่ที่ราคานะครับเก้าบาทเก้าสิบเจ็ดนะครับเก้าบาทเก้า เก้าสิบนะครับอยู่ต่ำจุดโลสุดนะครับเมื่อกี้อยู่ที่เก้า แปดบาทนะครับผมแปด แปดบาทเก้า เก้าสิบสามสตางค์นะครับแปดบาทเก้าสิบสามนะครับผม ก็ยังไงหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับขอให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะครับผมและก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็คือไม่ผ่านแนวต้านนะครับนี่คือ trend line ขาลงนะครับเพื่อนๆนะครับแนวต้านนะครับผมจนกว่าเบรกตรงนี้ขึ้นไปนะครับก็จะเหนือเหนือแนวต้านก็จะไปเล่นอยู่ข้างบนนะครับเพื่อนๆแต่ยังไงก็ถ้าหลุดก็ต้องมาเล่นอยู่ประมาณ ห้าบาทหกบาทเจ็ดบาทนะครับเพื่อนๆก็เป็นแนวทางนะครับผมก็ทำคลิปมาฝากสั้นๆนะครับไม่ได้อ่าทำให้มันลึกซึ้งนะครับผมนะครับดูแค่ว่ามันมีโอกาสลงหรือขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่สำหรับผมก็ ลงทุนนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับผมก็ถ้ามีเงินก็เก็บเพิ่มไปนะครับผมนะครับเพราะวัดกันยาวๆนะครับผมจะมาให้รวยวันเดียวไม่ได้นะครับผมนะครับนี่คือการลงทุนนะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมฝากกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมและอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์หาผมได้นะครับผมและก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้คนไหนที่สนใจเทรดก็สามารถทักหาผมได้นะครับตอนนี้นะครับหวังว่า rebound ขึ้นนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ใช้เวลา หก นาทีนะครับผมก็ขอบคุณมากครับผมหวังว่าราคาจะกลับไป สิบ บาทได้นะครับผมสวัสดีครับ